สวัสดีครับ ท่านผู้ชมช่องที่ทำการชาวนานะครับบ่ได้เฮ็ดคลิปมาตั้งดนครับ ย้อนว่า บ่ค่อยเก่งทางเรื่องไอทีตัดต่ออิหยังก็บ่เก่งบ่เป็นครับ <laughs> ม่วนบ่เก่งบ่เป็นเลย สิไปเอาแต่คลิปเว้า ก็ย้านท่านผู้ชมบ่ค่อย บ่ค่อยมักจั่งซี้นะครับ เว้าแต่ทฤษฎีหลายก็บ่คือถ่ายภาพถ่ายหยังให้เบิ่งนะพอถ่ายภาพแล้วก็ตัดต่อบ่เป็น การขึ้นหน้าปกอิหยังก็บ่เป็น ก็เลยหยุดไปซื่อๆนะครับมื้อนี้ก็เลยมาเว้าว่าไอ้ พาท่านผู้ชมมาเบิ่งครับว่าสวนผักหวาน ปลูกมาสามปีมันสิได้ประมาณไหนปลูกในดินทรายครับ คือสวนผักหวานผมเนี่ยเป็นสวนผักหวานที่ปลูกในดินทรายครับเป็นดินทรายเลยแหละ มันก็เป็นดินที่บ่งามแต่มันก็ปลูกได้ครับ ก็มาเบิ่งว่าสามปีมันสิใหญ่หลายปานใดนะครับ ก็มีต้นน้อยต้นใหญ่นะครับ คืออันนี้ก็ถ้าถ้ายืนเทียบมันก็สิประมาณ ประมาณถึงหน้าเอิกถึงหน้าผากคนนั่นล่ะคนตัวน้อยๆแหน่นะครับก็อย่างผม ครับหน้านี่ก็ฝนตกแน่ก็กำลังออกแตกยอดดี แตกยอดดีนะครับ กำลังเติบโต นะครับ ที่นี่ก็หลายๆคนก็ถามว่า เป็นจั่งใดเจ้าปลูกมันคือใหญ่ข่อยปลูกคือบ่ใหญ่จักเทื่อ นะครับอันนะตอนนี้ก็สิเว้าให้ฟังนำนะครับเว้าถึงว่า ผมปลูกผมหยังผมเฮ็ดจั่งใดแหน่ ไอ้ตอนผมสิปลูกที่แรกก็รู้ว่ามันเป็นดินทรายแหละครับ แต่มันบ่มีพื้นที่ นะครับ ก็เลยต้องปลูก ปลูกในดินทรายเลย แต่ว่าก็เราก็มีการเตรียมพื้นที่อยู่พอสมควรนะครับ คือผมพื้นที่ประมาณเกือบไร่นะครับ ผมก็สิเอา ปุ๋ยอินทรีย์ครับ ปุ๋ยขี้งัวปุ๋ยมูลไก่ครับขี้ไก่แกบขี้ไก่อัดเม็ด ได้อันใดมาก็เอามาเติมกันนะครับ รวมทั้งพวกอ่า เศษอาหารที่เป็นเศษพืชว่าขุยบักพร้าวเปลือกบักพร้าว ไม้ปิ้งไก่ ใบหญ้าหยังมาทิ่มลงนะครับ แล้วผมก็ไถกลบ นะครับ เป็นการไถเตรียมดิน กลบแล้วก็ ปีนั้นจำได้ว่าปลูกสามปีที่แล้วนะครับ ปลูกแบบ จั่งใดล่ะเราเอาต้นพี่เลี้ยงมาปลูกก่อน นะครับ ตอนไถดินแล้วก็ ผมก็ไปหาขุดเอาตะขบนะครับ หาขุดเอาน้ำปลาน้ำ น้ำปลาน้ำหิมทางน้ำหยังล่ะครับ ที่สาธารณะหรือที่ส่วนตัวก็แต่มันขึ้นเองก็เขาก็บ่ห่วงก็ไปขุดมาปลูก นะครับก็สิเป็นต้นตะขบเป็นป่าตะขบนะครับ ปลูกไว้ ปีนั้นผมจำได้ว่าผมปลูกเดือนเมษาเลยนะครับ ปีที่ผมปลูก สามปีที่แล้วนะครับ พอปลูกแล้วก็เที่ยวหดที่นะครับบัดนี้เที่ยวหดน้ำ ก็รู้สึกว่าตะขบตายไป <laughs> ตายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ <laughs> ยังก็ ยังก็ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับพฤษภาก็ปลูกเพิ่มนะครับ แล้วก็ พอดีเราก็ได้สั่งเม็ด เม็ดพันธุ์มาช่วงพฤษภาเม็ดพันธุ์ผักหวานนะครับก็มาเพาะก็มาปลูกเอาเดือนกรกฎาสิงหา นะครับ มันน่าจะเป็นปีหก หกสามนะครับ ผมก็เริ่มปลูกนะครับ สิงหาหกสามมันก็ ถึงสิงหาหกสี่หกสี่หกห้าหกห้าหกหกนะครับนี่ก็สามปีเศษๆนะครับนี่ก็สูงนะครับ สูงจริงๆผมยืดมือ นี่ปลายนิ้วผมผมผมยืดขึ้นสุดแล้วครับอ่ะมันมียอดผักหวานผมสูงกว่า สูงกว่าที่ผมยืดมือเลย ผมสูงร้อยหกสิบถ้วนนะครับ ฉะนั้น มันปลูกได้ครับ แล้วก็ขี้ไร่แน่งามแน่ก็บ่เป็นหยัง ครับใจเย็นๆอย่าไปอันนั้นโดย โดยธรรมชาติของผักหวานแล้ว หม้องไหนดินดีอีหลีนะครับพี่เลี้ยงที่ปลูกเตรียมไว้ก่อนเป็นปีเนี่ยเขาสิใหญ่เร็วนะครับ แต่ของผมเป็นดินทราย แล้วก็ปลูกปีเดียวกัน ต้นตะขบนะครับคือต้นที่พี่เลี้ยงที่ใหญ่เร็วที่สุด แต่ว่าพี่เลี้ยงที่ดีที่สุด คือต้นลำไยครับ ซึ่ง อันนี้ผมก็บ่แม่นว่านั่นดอกผมสรุปเอาเองก็บ่แม่นครับ คือในบรรดากลุ่มผู้ปลูกผักหวานนำกันและคุยกัน ทุกคน บอกว่าลำไย คือพี่เลี้ยงผักหวานที่ดีที่สุดนะครับเฮ็ดให้ผักหวานใหญ่ผักหวานงามที่สุดเลย ผักหวานนี่ตัวปีที่สามที่สี่จังใหญ่ก็มีครับของผมนี่ปีที่สองยังใหญ่เพราะว่า ปีแรกนี่ก็จนเมื่อยใจท้อใจคือกัน นะครับ <laughs> บ่ใหญ่จักเทื่อ นะครับ บ่ใหญ่จักเทื่อ บัดนี้ก็ พอเรา ตกมาปีที่สองกว่าๆเขาถึงใหญ่นะครับ หมายความว่าหากเขานะครับ มันไปเจอกันกับหากพี่เลี้ยงเขาแล้ว ผมก็มีปลูกมะขามเทศนำครับต้นมะขามเทศนี่ก็ปลูกเป็นพี่เลี้ยง อันข้างล่างเขาตัดออกครับบ่ให้มันเป็นงาให้มันสูงขึ้นอย่างเดียวให้มันสูงคุ้มเทิงอย่างเดียว นะครับ ตัดแต่งไปเรื่อยๆผักหวานก็ อันใหญ่ก็ใหญ่อันน้อยก็น้อยล่ะครับ ผลสุดท้ายผมก็มีสวนผักหวานเกือบไร่ หนึ่งไร่นะครับ ก็ ส่ำนี้ก็เก็บแกงได้แล้วนะครับแต่ที่เก็บขายก็เก็บได้ เพราะว่ามันมีต้นใหญ่ให้เราเก็บอยู่แล้วมันบ่แม่นคือต้นน้อยกับต้นน้อยครับนี่ก็ต้นน้อยๆนะครับ ฉะนั้น การปลูกผักหวานก็ต้องอย่าลืมนะครับ การเตรียมดินให้ดี การเตรียมหาพืชพี่เลี้ยง นะครับ แล้วก็ ค่อยเตรียมต้นพันธุ์ครับบ่ต้องมีหยังมากมายครับปลูกง่ายๆอย่าใจร้อนครับ ปีที่สองมันก็ยังใหญ่ ครับ ปีที่สามของผมนี่จากสิงหามานี่กันยาก็เป็นเป็นสามปีกว่าแล้วนะครับ ปีที่สามนี่ดวกเลยครับ ได้แกงได้หยังเนี่ยล่ะไปทั้งทุนก็มีทั้งหมดแหละครับเป็นผักหวานทั้งหมด ครับ เป็นผักหวานมาทั้งหมด ครับก็บ่ได้ย่างไปทั้งพุ่น พอดีฝนตกแน่นะครับเนาะ ฉะนั้น คนที่ปลูกผักหวานบ่โตก็จะท้อครับ ให้เตรียมดินดีๆหนึ่ง สองปลูกพี่เลี้ยงไว้ครับ ปลูกพี่เลี้ยงไว้ สามกับต้นพันธุ์เลือกต้นพันธุ์ประมาณสามเดือนนะครับ อย่าให้มันดนหลาย ประมาณสามเดือนให้เจ้าได้ปลูกนะครับ แล้วมันจังสิใหญ่แล้วก็ปีที่สองปีที่สามนี่สิใหญ่เอาใหญ่เอานะครับ ใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนคนที่ปลูกผักหวานคนที่มีผักหวานหลายเป็นพันๆต้น ในกลุ่มปลูกผักหวานนำกันกะเขาก็ตั้งความหวังไว้ห้าปีนะครับ การปลูกผักหวานกะว่าห้าปีมันใหญ่แต่จริงๆมันใหญ่มาแต่สามปีกว่าแล้วล่ะครับ คือต้นมันสิใหญ่มันก็ใหญ่บางคนก็ประมาณปีกว่านี่ก็เพียงหน้าเอิกละเพียงหน้าผากนะครับ ครับมาฮอดมื้อนี้ผมก็มีสวนผักหวานแล้วนะครับกับรีวิวให้เบิ่งว่าผักหวานสามปีมันใหญ่ประมาณใดเนาะครับ มันก็เป็นต้นใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ ปลูกง่าย ครับบ่ต้องท้อใจคนที่มีความคิดว่าอยากปลูกผักหวานหรือว่าปลูกมาแล้ว <laughs> ปลูกจั่งใดก็บ่ใหญ่เจ้าปลูกจั่งใดว่าซั่นครับก็ปลูกคือกันนี่แหละครับปลูกลงขี้ดินคือกันนี่ล่ะครับบ่ได้มีเทคนิคหยังมากมายดอกนะครับก็มีแค่เทคนิคว่าเตรียมดินให้ดีเอาปุ๋ยคอกมาลงไถกบ คือผมเอาใส่เหง้ามันก็ต่างหากหลังจากปลูกได้สองเดือนสามเดือนนะครับ แต่ว่าในแปลงนี้เฮาเฮาไถกบปุ๋ยอินทรีย์เข้าไว้ก่อนนะครับก็แค่นั้นเองครับสองกับพี่เลี้ยงสามกับต้นพันธุ์ที่มันบ่แก่เกินไปนะครับ ยังพร้อมที่สิเจริญเติบโตได้แน่แต่ว่าถ้ามันแก่เกินไปแล้วมันชะงักมันบ่ใหญ่ครับ ต้นพันธุ์ที่เลยเวลาปลูกแล้วปลูกจั่งใดมันก็บ่ใหญ่คือใหญ่ยากใหญ่ยากอยู่พอสมควรนะครับ มันใหญ่ยากใหญ่ช้ากว่ากันอยู่เจริญเติบโตช้านะครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เอาเป็นคลิปสั้นๆเนาะครับ เรื่องการปลูกผักหวาน เดี๋ยวมื้อใหม่ก็จั่งสิรีวิวสวนสะเดาให้เบิ่งนะครับ ว่าเป็นจั่งใดคือการทำไร่หมายถึงการเป็นชาวชาวไร่เป็นเกษตรกร ต้องเป็นเกษตรกรยุคใหม่นะครับปลูกพืชผสมผสานนะครับ ครับผมครับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ